แนะนำวิธีการใช้ยาสีฟันสมุนไพรน้ำมันมะพร้าวสิรินเด้นท์ น้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติช่วยในการทำความสะอาดในช่องปากได้ดี และยังมีผลให้เกิดความชุ่มชื้นจากการเคลือบของน้ำมันมะพร้าวที่อยู่ในยาสีฟัน ยังมีคุณสมบัติในการลดเชื้อที่ทำให้เกิดโรคภายในช่องปาก มีกลิ่นหอมสดชื่นและลดกลิ่นปาก แนะนำให้แปรงฟันโดยวิธีใช้น้ำเป็นตัวนำคุณสมบัติขององค์ประกอบต่างๆ ให้ทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ บีบยาสีฟันจำนวนพอเหมาะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล อมน้ำสะอาดกลั้วไปมาภายในช่องปากแล้วบ้วนทิ้ง แปรงฟันด้านนอกโดยวางขนแปรงเข้าหาฟัน ให้ปลายขนแปรงเอียงทำมุมประมาณ 45 องศากับตัวฟัน ขยับขนแปรงเป็นวง หรือแนวหน้าหลังเล็กน้อย อยู่บริเวณขอบเหงือก หลังจากนั้นปัดขนแปรงขึ้นในฟันล่าง และปัดลงสำหรับฟันบนประมาณ 10 ครั้ง แล้วขยับแปรงมาเรื่อยๆ จนแปรงฟันครบทุกซี่ในช่องปาก ในส่วนของฟันด้านในให้แปรงด้วยวิธีการเดียวกันจนครบทุกซี่ ต่อมาแปรงฟันด้านบดเคี้ยว โดยวางแปรงทางด้านบดเคี้ยวของฟัน แล้วถูไปมาในแนวหน้าหลังจนครบทุกซี่ แปรงลิ้น โดยการปัดขนแปรงสีฟันจากโคนลิ้นมาทางปลายลิ้นประมาณ 10 ครั้ง จากนั้นบ้วนยาสีฟันบางส่วนทิ้ง แล้วอมน้ำภายในช่องปาก กลั้วไปมาประมาณ 30 วินาทีแล้วจึงบ้วนออก ควรแปรงฟันหลังอาหารทุกครั้ง หรืออย่างน้อยวันละ 2 ครั้งช่วงเช้าและก่อนนอน แนะนำให้ใช้ไหมขัดฟันทุกครั้งที่แปรงฟัน ยาสีฟันสิรินเด้นท์ ยาสีฟันสมุนไพรน้ำมันมะพร้าว